ตอนที่หนึ่งนะคะ หาระยะโฟกัสของเลนส์นูน โดยวิธีใช้ฉากรับภาพนะคะ หนึ่ง วางวัตถุไว้หน้าเลนส์นูนบนโต๊ะเชิงแสงให้ระยะห่างพอสมควร ใช้แสงส่องไปที่วัตถุ จากนั้นนำฉากรับภาพอีกด้านหนึ่งของเลนส์จนได้ภาพชัดเจนบนฉาก วัดระยะวัตถุถึงเลนส์นะคะ เป็นระยะ S จากนั้นวัดระยะเลนส์ถึงฉากรับภาพนะคะ เป็นระยะ S prime จากนั้นคำนวณหาความยาวโฟกัสของเลนส์นูนจากสูตร หนึ่ง ส่วน S บวก หนึ่ง ส่วน S prime เท่ากับ หนึ่ง ส่วน F ค่ะ ต่อมานะคะทดลองซ้ำรวม สาม ครั้งโดยเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุทุกครั้ง แล้วหาค่ารัศมีความโค้งและความยาวโฟกัสเฉลี่ยค่ะ
ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาทำการทดลองนะคะ โดยตารางบันทึกผลการทดลองของเรานะคะ จะแบ่งออกเป็นสองตอนนะคะ โดยเราจะมาทำตอนที่หนึ่งนะคะ ก็คือหาระยะโฟกัสของเลนส์นูนนะคะ ตอนที่หนึ่งจะแบ่งออกเป็นสองตารางนะคะ ก็คือตารางที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือวิธีใช้ฉากรับภาพนะคะ เราจะแบ่งการทดลองออกเป็นสามครั้งนะคะ โดยเราจะหาระยะของวัตถุถึงเลนนะคะ ก็คือ S นะคะ ต่อมานะคะเราจะหาระยะของภาพนะคะกับเลนนะคะ ก็คือ S prime นะคะ ต่อมานะคะเราจะมาทำการทดลองครั้งที่หนึ่งกันเลยค่ะ ครั้งที่หนึ่งนะคะ เราเรากำหนดให้ระยะของวัตถุนะคะ ถึงถึงเลนนะคะที่ สิบเซนนะคะ สิบเซนติเมตรนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะกำหนดให้ระยะภาพ ระยะภาพถึงเลนนะคะ ก็คือที่ภาพมันคมชัดนะคะ อยู่ที่ อยู่ที่ สิบเอ็ดเซนติเมตรนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะหาความยาวโฟกัสนะคะ
หาความยาวโฟกัสในตารางที่สามครับ เราจะกลับมาใช้สูตรหนึ่งส่วน f เท่ากับหนึ่งส่วน s บวกหนึ่งส่วน s prime นะครับ จากตารางที่สามนะครับ เราทำการทดลองได้ค่า s เท่ากับสิบ ค่า s prime เท่ากับ สิบเจ็ดจุดห้า ครับ เรามาแทนในสูตรนะครับหนึ่งส่วน f จะเท่ากับหนึ่งส่วนสิบ บวกด้วยหนึ่งส่วน สิบเจ็ด จุดห้า ครับ เราก็จะได้หนึ่งส่วน s ครน เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับ อันนี้ก็เป็น ยี่สิบเจ็ด จุดห้า ครับ ทำการคำนวณเรียบร้อย เราก็จะได้ค่า f นะครับ ความยาวโฟกัสเราอยู่ที่ หกจุดสามหก ครับ
ค่ะต่อมานะคะเราจะมาหาตารางที่สองของตอนที่หนึ่งนะคะโดยใช้วิธีทำให้เกิดภาพชัดบนฉากสองครั้งนะคะโดยนะคะเราจะกำหนดให้วัตถุนะคะคือ O นะคะส่วนเลนเลนเลนครั้งที่หนึ่งที่เรายังไม่เลื่อนไปนะคะเรากำหนดให้เป็น แอล หนึ่ง นะคะแต่ถ้าเราเลื่อนมาแล้วเราจะกำหนดให้เป็น แอล สอง นะคะ แล้วภาพนะคะเราให้เป็น I นะคะส่วนระยะห่างระหว่าง วัตถุวัตถุกับภาพนะคะเราให้เป็น D ใหญ่นะคะส่วนระยะของ แอล หนึ่ง แล้วแล้วพอเราเลื่อน แอล หนึ่ง มาก็จะเป็น แอล สอง ใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นระยะห่างระหว่าง แอล หนึ่ง กับ แอล สอง เราให้เป็น D เล็กนะคะโดยเราจะมาทำการทดลองเลยนะคะโดย เราจะทำการทดลองทั้งสามครั้งนะคะ โดยครั้งแรกนะคะเราจะหาระยะห่างระหว่าง แอล หนึ่ง กับ แอล สอง นะคะ แล้วก็ D นะคะ โดยครั้งแรกนะคะเราค่ะ เรามาดูระยะ แอล หนึ่ง ของเรานะคะ แอล หนึ่ง ของเรานะคะ อยู่ที่เจ็ดเซนติเมตรนะคะต่อมาเราจะมาเลื่อน แอล หนึ่ง ให้เป็น แอล สอง นะคะก็คือเราเคลื่อนที่มา ที่ให้ภาพมันโฟกัสอยู่ที่ตำแหน่งใดนะคะก็คือ อ่าเราเลื่อนมาได้ เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ก็คือ แอล หนึ่ง ของเราก็คือเจ็ดเซนติเมตร แอล สอง ของเราก็คือนับ นับมาจากวัตถุเลยนะคะก็ได้เป็น สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะคะต่อมานะคะเราจะมาหา D นะคะ D ก็คือระยะห่างระหว่าง แอล หนึ่ง กับ แอล สอง นะคะเราก็นับมานะคะได้ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นะคะ ต่อมาเรามาดู D ใหญ่นะคะ D ใหญ่ของเราก็คือระยะวัตถุกับภาพนะคะห่างกันอยู่ที่ ยี่สิบหก นะคะเพราะว่า เพราะว่าเรา ให้มันห่างกันห้าเท่าของความยาวโฟกัสของการทดลองครั้งแรกของเรานะคะ
เราก็จะมาหาจุดความยาวโฟกัสในตารางที่สองนะครับโดยใช้สูตร F เท่ากับ D ใหญ่กำลังสองลบด้วย D เล็กกำลังสองส่วนด้วย สี่ D เล็กครับ จากตารางที่สองนะครับเราทำการทดลองได้ D ใหญ่เท่ากับยี่สิบหกนะครับ D เล็กเท่ากับ สิบเอ็ดจุดห้า นะครับแทนด้วยแทนในสมการนะครับ F จะเท่ากับ ยี่สิบหกกำลังสอง ลบด้วย สิบเอ็ดจุดห้า กำลังสองครับส่วนด้วยสี่คูณ สิบเอ็ดจุดห้าครับ เราทำการแทน คำงานคำนวณเรียบร้อยนะครับเราจะได้ F เท่ากับนะครับ สิบเอ็ดจุดแปด ครับ นะครับเราก็จะมาหาในตอนที่สองนะครับคือการหาระยะทางความยาวโฟกัสจากเลนส์เว้านะครับขั้นตอนแรกนะครับเราต้องหา จุดโฟกัส ของเลนส์นูนก่อนนะครับ ในตอนนี้เราได้ ระยะห่างจากเลนส์นูนนะครับ อยู่ที่สิบเซนนะครับ จากนั้นให้เราใช้เลนส์ เว้านะครับ ต่อเข้าไปกับเลนส์นูนนะครับ แล้วเราก็เลื่อนฉากหาจุดโฟกัสต่อไปนะครับเพื่อให้ภาพมันคมชัด เลื่อนออกมาจากจุดเดิมประมาณ เจ็ดจุดห้า เซนนะครับแล้วเราก็บันทึกค่านะครับค่า s ค่าลบ s นะครับจะคือระยะจาก แอล หนึ่ง ถึง ไอ หนึ่ง ครับ ส่วนระยะ s prime คือระยะจาก แอล หนึ่ง ถึง ไอ สอง ครับ เอาละครับเราก็จะมาหาความยาวโฟกัสในตารางที่หนึ่งนะครับโดยใช้สูตรหนึ่งส่วน f จะเท่ากับหนึ่งส่วน s บวกหนึ่งส่วน s prime นะครับ จากตารางที่หนึ่งนะครับเราได้ s เท่ากับสิบ s prime เท่ากับสิบเอ็ดนะครับมาแทนในค่าในสูตรนะครับก็จะได้หนึ่งส่วน f เท่ากับ หนึ่งส่วนสิบ บวกหนึ่งส่วนสิบเอ็ดนะครับ จากนั้นเราก็หา โคโรนอก็จะได้เท่ากับหนึ่งส่วน f เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ บวกด้วย ยี่สิบเอ็ดครับ เพราะฉะนั้นค่า f เอาตรงนี้ดีกว่า ค่า f เราจะเท่ากับ เท่ากับหนึ่งร้อยสิบหารยี่สิบเอ็ดนะครับจะเท่ากับ ห้าจุดสอง เซนติเมตรครับ